วิธีสร้างห้องแชทคุยคนเดียวใน LINE สร้างเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถส่งข้อความ เก็บรูปภาพวิดีโอ หรือว่าไฟล์งานต่างๆในห้องแชท LINE ที่เราสร้างได้นะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป LINE ต่อไปนะครับให้มากดหน้าหลัก เมื่ออยู่ในหน้าหลักนะครับ ให้เพื่อนๆมากดตรงสัญลักษณ์ตรงนี้หนึ่งทีนะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ มันจะเข้ามาหน้าของคลิป ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆมากดจุด3จุด และกดเลือกเมนู เปิดคลิป Memo แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้แชทที่ไว้สำหรับคุยคนเดียวใน LINE นะครับ เมื่อเรานะครับสร้างแชทได้แล้วนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆพิมพ์ประโยคสักประโยค หรือว่าจะส่งสติกเกอร์ก็ได้นะครับจากตัวอย่างเนาะผมส่งสติกเกอร์แล้วกันนะครับ โอเคครับแชทที่เราสร้างคุยคนเดียวนะครับ มันจะชื่อว่าคลิป Memo นะครับแชทนี้นะครับเราสามารถเก็บข้อความไว้ใน LINE แบบถาวรได้นะครับ รวมไปถึงเก็บรูปภาพวิดีโอ หรือว่าไฟล์งานต่างๆ ของเพื่อนๆนะครับไว้ในแชทนี้ได้เลย ปกติแล้วนะครับเวลาที่เราส่งแชทส่งรูปภาพวิดีโอและไฟล์งานไปหาคนอื่นเนาะมันก็อาจจะมีเวลาเก็บไฟล์ที่ถูกจำกัดไว้นะครับส่วนมากแล้วจะเป็น 2 อาทิตย์เนาะไฟล์เหล่านั้นนะครับจะขึ้นสถานะว่าหมดเวลาเก็บไฟล์ เราจะไม่สามารถดูไฟล์เหล่านั้นได้ และจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับแต่เวลาที่เรานะครับเก็บไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียงหรือว่าไฟล์งานต่างๆนะครับไว้ในคลิป Memo มันจะเป็นการเก็บไว้แบบถาวร จนกว่าที่เราจะลบนะครับเวลาที่เราย้าย LINE ไปที่มือถือใหม่ หรือว่าระยะเวลาผ่านไปนานๆเนาะไฟล์ที่เพื่อนๆนะครับเก็บไว้ในคลิป Memo นี้ก็จะอยู่ในแชท LINE ของเพื่อนให้เพื่อนๆดูและดาวน์โหลดได้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับเป็นข้อดีสุดๆเลย ให้เพื่อนๆนะครับมาเห็นหน้าตาของแชทที่เราสร้างไว้เนาะให้กดย้อนกลับในหน้านี้นะครับ หน้าตาของแชทคลิป Memo นะครับมันจะเป็นแบบนี้ แนะนำนะครับให้เพื่อนๆปักหมุดแชทนี้ไว้ข้างบนสุดใน LINE เลย ก็กดจิ้มค้างไว้ไปที่แชทคลิป Memo นะครับ จากนั้นนะครับให้กดปักหมุด ในกรณีที่เราปักหมุดแชทนะครับ เวลาที่มีแชทอื่นเด้งขึ้นมาเนาะแชทที่เราปักหมุดไว้นะครับ มันก็จะเป็นแชทบนสุดนั่นแหละครับทำให้เรานะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ง่ายขึ้น เพื่อนๆนะครับก็ลองกดเข้าไปเล่นแชทที่เราสร้างไว้คุยคนเดียวได้นะครับก็ลองกดเข้าไปเล่นได้เลย นี่นะครับจะกดส่งรูปภาพ ส่งไฟล์งานอะไรได้หมดเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะกดตั้งค่า หรือว่าดูคอลเลกชันที่มันเป็นอัลบั้มก็ได้นะครับ ให้มากดตรงไอคอนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีคอลเลกชันคอลเลกชันนี้จะเป็นคล้ายๆกับอัลบั้มนั่นแหละครับ เวลาที่เพื่อนๆนะครับไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอที่ไหน ก็สามารถรวมมาเก็บไว้เป็นอัลบั้มในห้องแชทคลิป Memo นี้ได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆนะครับลองไปเล่นกันดูเนาะก็สำหรับวิธีการสร้างห้องแชทคุยคนเดียวนะครับจริงๆแล้วมันมีหลายวิธีเลย แต่ส่วนตัวแล้วนะครับผมแนะนำให้ใช้วิธีการสร้างห้องแชทคลิป Memo เนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเก็บไฟล์ต่างๆได้ถาวรเนาะเพื่อนๆนะครับลองไปปรับใช้ในแบบที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ